สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องเด็กชายบุญรอดนะคะ วันเสาร์นี้นะคะ เราไม่ได้ทำการไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ก็รื้อบ้านน้องบุญรอดนะคะรื้อบ้านน้องบุญรอดในช่วงมืดๆเลย เพราะว่าทำกลางวันค่อนข้างร้อนนะคะ มีพี่ควานแค่สองท่านนะคะที่ช่วยกันนะคะ ตอนนี้ก็จะทุ่มกว่าๆแล้วค่ะทำมาประมาณช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่ามีสองคนแล้วก็พี่ควานเดี่ยวขึ้นได้แค่คนเดียวค่อนข้างสูงมาก แล้วก็รายละเอียดตะปูค่อนข้างเยอะเลยนะคะแม่ๆจ๋า ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องไปเคลียร์ทางนู้นนะคะ เพราะว่า พื้นที่ที่ไปทำจะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแคบกว่าตรงนี้เลยนะคะสำหรับที่ผูกช้างของเด็กชายบุญรอดและแม่หมายนะคะ นี่ก็เป็นเศษไม้ บุญรอดก็ช่วยรื้อไปบางส่วนแล้วนะคะ บรรยากาศภายในปางนะคะแม่ๆจ๋าก็จะประมาณนี้นะคะ เสาอันนี้ที่ทำไว้ให้น้องถู ก็ต้องเอาออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงเลยนะคะ เพราะว่าทำไว้ค่อนข้างมาตรฐานมากทำไว้ค่อนข้างทนทานกับแรงของน้องมากๆนะคะ ของแม่ไม้ของพ่อแหลมด้วยนะคะ
ขยับออก บอกขยับออกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อันจนเราเที่ยงเก่าเลย ตามคำยันเราได้ไหม นี่คำยัน
ก็น่าจะทำให้เสร็จคืนนี้เลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ตอนกลางวันที่นี่ค่อนข้างร้อนนะคะ สู้กับแดดก็งานจะไม่ค่อยเดินนะคะ เหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พักประมาณนี้นะคะ แต่ว่าตอนเย็นก็ น่าจะได้งานกว่านะคะ พี่ควานเดี่ยวบอกเพราะว่าไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้ารอดกับคุณพ่อกันนะคะ ว่าอยู่ด้านหลังนี้ทำอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วดูว่าจะไม่เสร็จง่ายด้วย บุญรอดไปอยู่ที่มืดนะคะ แม่ควานไม่มีแสงไฟ นะคะ พาไปชม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ คุณแม่จ๋า บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดเลย ก็แสงไฟที่เห็นตรงกลางนู้นนะคะ จะเป็นบ้านของ พี่นครทองนะคะ น้องธงไทยก็เป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งนะคะ ที่จะเดินทางกลับบ้านในวันที่ 22 นะคะ 22 นี้ก็จะไม่เหลือครอบครัวของพี่ๆท่านอื่นๆแล้วนะคะ จะเหลือเป็นครอบครัวเราครอบครัวเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบุญรอดกันนะคะ ว่าอยู่ยังไงอยู่กับ คุณพ่อนะคะ คุณแม่ อ้าว เปิดมาก็เจอเลย เป็นยังไงจ้ามาอยู่ข้างนอกหูกลางอีกแล้ว ทักทายแม่ๆหน่อยจ้า สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่กับคุณแม่นะคะ คุณแม่ไม้ของเรา เป็นอะไรลูกกินน้ำนะคะ กินน้ำทีไรเปียกไปครึ่งตัวทุกทีเลย มาฝันดีแม่ๆด้วยน้องรอดหูอยู่ในที่มืดตาขาวส่องสว่างออกมาแต่ไกลเลยนะจ๊ะน้องรอดจ๋า ก็บรรยากาศทาง ถ้าข้างหลังไม่เอาไฟฉายมาด้วยก็มืดเลยนะคะ คุณแม่ค่ะเพราะว่าพี่ควานถอดไฟออกไป ทางนู้นหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คุณพ่อของเรานะคะ คุณพ่อก็ ยืนโยกๆนะคะ ส่งเสียงร้องสวัสดีแม่ๆใหญ่เลย เห็นแม่ควานมาคิดว่าจะได้ทานผลไม้นะคะ บรรยากาศโล่งเลยนะคะ มืดตึ๊บเลย เห็นแม่ควานมาถือกล้องมาด้วยคิดว่าจะได้ทานผลไม้เหรอคะคุณพ่อจ๋า วันนี้เราหยุดพัก2 วันนะคะ พี่ควานก็มีเวลาเยอะเลยในการเตรียมตัวนะคะ คุณแม่ทำอะไร คุณแม่เวลาอยู่ข้างนอกก็ค่อนข้าง ตื่นตระหนกมากๆ เพราะว่ามีหมาจรแล้วก็แมวจรเยอะนะคะ เวลาวิ่งผ่านไปผ่านมาทางข้างหลังหรือว่า ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นห่วงลูกน้อยมากๆ จะไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะคะสำหรับแม่ไม้ของเราก็ จะร้องเอะอะบางทีก็มีปลาข้าวของนะคะ ใส่บนสังกะสีแล้วก็มีการแบบ ขู่น้องๆด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวจะมาทำอันตรายกับ ลูกน้อยบุญรอดของเขานะคะ ตาเป็นยังไงลูกโอ้ยอยู่ในความมืดนะคะ ตาขาวโบ๊ะเลยแม่แม่จ๋า อือหืออือหือยังไงดีจ๊ะ ถ้าเดินมานี่เห็นแต่ลูกตาแล้วนะรอดลูก มาอยู่ในที่มืดนะคะ วันนี้อาจจะทำให้มองไม่เห็นเจ้าหนูน้อยของเรานะคะ คุณแม่แบบไม่ชัดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คันเลย กินน้ำไปด้วยโดนน้ำไปด้วยก็ค่อนข้างคันเลย วันนี้ก็นำคลิปนะคะ ของบุญรอดและครอบครัวนะคะ อัปเดตการย้ายบ้านของน้องมาฝากคุณแม่ แต่เพียงเท่านี้นะคะค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอให้เป็นค่ำคืนที่คุณแม่นะคะ นอนหลับฝันดีกันทุกๆท่านนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาพบเจอแต่ความสุขสวัสดิ์สดใสนะคะสำหรับวันนี้แม่ควานและน้องบุญรอดพ่อแหลมสิงห์แม่ไม้นะคะ ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ